รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร
ให้ถามว่าอะไรนะ
ถามคุณสมบัติของไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้
คุณสมบัติเช่น
เนี่ยก็เช่นแบบก็พูด choice ไปเลย
แบบถามว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออมีใครรู้ไหมว่ามันคืออะไรแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะลองให้ choice เออบอกว่าไอ้อันที่เราวาดเนี่ยภาพ A อันเนี้ยภาพ B
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ไออันนี้มันของเพศอะไรนะ ไอที่เป็นร่มอ่ะ
ยังมันดูไม่ออกว่ามันต้องดูก่อนว่ามันเป็นคนฟูเอ้ยไม่ใช่คนฟูดิ ว่ามันเป็นแบบ ยังไงอะเพราะมันก็หน้าตาเหมือนกันหมด ใช่ไหม เราดูเมาเมาแล้ว
หืม
อ๋อเป็นกำลังเมาเหรอ ไม่ก็แบบอันนั้นน่ะถามว่ามันเป็นอะไร
เราเมาทุกวันอยู่แล้ว
เพราะมันจะอยู่ในแลบกิ๊กไง
อันนี้คือจะลอง <laughs> คือจะมีลองแบบเหมือนแบบจำลองข้อสอบให้ดูนะว่าแบบบางทีเข้าไปในแลบกิ้งอ่ะเขาก็จะมีรูปมาให้ดูแล้วก็ถามว่ามันคือพืชอะไรหรือว่า ไอเนี้ยมันมาจากพืชอะไรแล้วพืชนั้นมันมีคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ย มีใครรู้บ้างอันนี้อะไร
เป็นแบบลักษณะของพืชชนิดอะไร มีไหม เรารู้ป่าวมากมันเรียกว่าอะไร
เฮ้เก่งมาก
ใช่ใช่เรียกว่าซอรัสแล้วอันโน้นอ่ะ ไอ้สีปากกาสีแดง
ที่ไม่สวยเท่าอีกอันอ่ะเออ
ถามจริงอีกอันรู้ป่าวว่ามันคืออะไรอ่ะแบบรู้ว่ามันเป็นของพืชอะไรไหมสีแดง น้ำเงินฝั่งโน้น หมายถึงในกระดาษ ใช่ใช่ในกระดาษ
เฟิร์นเฟิร์นมันคือเฟิร์นมันคือเฟิร์น ที่มันแบบยิงสปอร์ออกมาเออ
มีสปอร์มา
แบบอ้าปากแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้ว แบบ มันอยู่ในพืชอะไรถ้าเป็นแบบเนี้ย เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
ก็ก็เหมือนเมื่อกี้อะแหละ
เป็นดูโจทย์ของใครอ่ะ อินทาลี อ่ะเป็นพูดเออพูดเลยพูดเลย
เอาเฟนพูด อ่ามันชื่อว่าอะไรอนุรักษ์ใช่ไหม
อนุรักษ์อนุรักษ์
ใช่ไอ้อันเนี้ย อันเนี้ยอาจจะวาดไม่สวยหน่อยมันคือ แอนูลัสของเฟิร์น คือเราเห็นซอรัสอันเนี้ย เราเห็นเป็นเหลืองๆใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหยิบมาสักอันหนึ่งอะแล้วมาส่อง มันจะเห็นเป็นแบบเนี้ย
เป็นได้สอนได้สอนซอรัสกับซอรายป่ะ
ลักษณะเด่นของมันคือมันจะเป็นแบบ
หลายอัน
เขาเรียกอะไขี่มันละขอบขอบอันนี้ annulus
ไม่ได้พูดถึงเลยนะ
แล้วตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
ถ้าเราพูดนะ
lip cell ใช่ปะ
เอา
ลิปเซล
ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เวลาปล่อยสปอร์ออกมา ก็คือจะออกมาทาง lip cell ตรงนี้
Hello testing one two three four five Welcome to callback service ยินดีต้อนรับสู่บริการหมายเลขฝากหมายเลขโทรกลับ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
lip ที่แปลว่าปาก
ลิปเซล ฮัลโหลได้ยินไหมวิว ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ใช่วอกกี้ทอกกี้
Annulus อะถ้าดูใกล้ๆก็
อ๋อ
มันหน้าตาคล้ายๆหนอน คือตอนตอนเด็กพี่เคยเห็นพี่แบบหนอนหรือเปล่านั่นแหละมันคือ annulus
โม้เลยโม้
อ้าว
ก็ ตอนตอนเด็กนะ ก็ไม่ไม่เด็กเท่าไหร่ ก็เพิ่งรู้ตอนเพิ่งรู้ตอนเข้าค่ายหนึ่งนี่แหละว่ามันคือ annulus แต่คือแบบ มันหน้าตาคล้ายๆหนอนอะคือแบบถ้าเราดูด้วยตาเปล่าคือเวลาไปเจอจริงๆนะบางทีมันอาจจะดูเหมือนหนอน ซึ่งโครงสร้างนี้ก็
ไม่กูไปไหนแล้ววะ
นั่นแหละใช้
อยู่ในใจ
กระจายสปอร์
ตัวนี้ไม่ยิ่งอ่อนแออยู่
เหมือนไหมเหมือนไหม
อันนี้คือเราพูดเข้าอยู่เลยใช่
สวยนะ
กูกดอ่านอยู่นะเว้ย
ไหม ยังไม่ได้กดเลย
กูกดแล้ว
อัดไปแล้วเหรอ
อ่านจากนี้ไม่ได้อ่านจากอันนี้
อ๋อ โอเค
เออน้องก็คือพวกเอ่อเอ่อพวก annulus กับพวกชื่ออะไรพวกนี้สะกดให้ถูกแล้วก็จำหน้าตามันให้ได้เพราะเดี๋ยวในข้อสอบแบบเก่งของค่ายอ่ะ มีแน่ๆให้รูปมาแล้วก็ชี้อีนี่คืออะไร คือถ้าเราสะกดผิดเราไม่ได้คะแนนก็จำชื่อ แล้วก็จำหน้าตามันให้ดีๆเพราะรูปมันเป็นขาวดำอ่ะ
เขาเรียกว่า annulus
ก็ ฝึกดูรูปเยอะ
ฮะ
เขาเรียกว่า annulus อยู่
อันรัส
เขาไม่ใช่เรียกว่า sporangium เขาเรียก sporangium
ก็ทั้งอัน
อืมแต่เฉพาะตรงนั้นที่เป็น annulus ไม่ใช่เรียก annulus
ก็อนุรักษ์ ก็เป็นแบ่งส่วนเฉยๆอ่า
ไม่มึงเรียกแค่คนข้างบน
อยู่ตรง
อันนี้เราตั้งใจจะสอนสอนจบ
เหมือนเหมือนอยู่ข้างข้างล่าง
เนี่ย อันนี้สอนแค่ข้างบน
ๆอันนี้
เป็นยูไอแผ่น
sporophyte ของ liverwort คือ liverwort อ่ะมันจะแปลกๆหน่อยคือ คือปกติอ่ะ moss moss ใช่ไหม spore เอ่อ sporophyte อ่ะ moss sporophyte ของ moss เป็นไอที่ชูขึ้นมาใช่ไหมแต่ใน liverwort อ่ะ liverwort มันเป็นแผ่นนี้ใช่ไหมไอที่ไอที่ชูขึ้นมาเนี้ยมันก็คือ gametophyte เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าแกมี ชื่ออะไรอะไร phore gametophore อันนี้ gameto เรียกว่า gametophore ซึ่ง
อืม
ซึ่งข้างซึ่งข้างบนเนี่ยเอ่อมันจะมีมันจะมีพวก archegonium กับ antheridium อยู่ archegonium antheridium ก็คือ gametangi gametangium ซึ่งมันคือโครงสร้างที่ใช้สร้างเซลล์สืบพันธุ์ แล้วทีเนี้ยเซลล์สืบพันธุ์น่ะพอมันเจอกันน่ะก็คือมันจะมันจะไปผสมบนมันจะไปผสมบนร่มตรงนี้
เดี๋ยวเปิดรูป
ฉะนั้นไอตัว sporophyte อ่ะมันก็จะเกิดบนร่มตรงนี้ ซึ่งมันจะแปลกๆหน่อยคือ sporophyte ของของ liverwort อ่ะมันจะเป็น
มันชื่อว่าอะไรนะแคตตาโป
มันจะเป็นอีกเล็กๆอยู่แบบเนี้ย
มันแยกไม่ใช่
ก็อันนี้ระวังไว้ให้ดี
แกจะมีตัวไฟของทั้งหมดมันแยกเพศ
เพราะข้อสอบข้อสอบมันก็ชอบเล่นอันนี้อยู่
แกมีตัวไฟมันต้องแยกเพศ
เอ้ยมันเป็นคนละแบบปะ
เนี่ย
อะไรนะ
ใช่ไหมตรงเนี้ย
แกมีตัวไฟมันมีสองแบบมีตัวไฟและตัวผู้
อันนี้คือ gametophyte
มันก็จะหมดแล้วถ้าตัวเมียอยู่ตรงกลาง
เอ๊ะ
น่าจะนะ
ก็คือตรงเนี้ยโซนเนี้ยคือ gametophyte แต่ว่า
น่าจะเป็นเน็กเนี่ย
ก็พวกนี้มันยากเกินนะเนี่ย
อันนี้เราก็เรียนในค่ายเออ
ฝึกขอภาพเมื่อกี้หน่อย
ก็มันยากเกินนะ
เอาซอรัสกับซอราแล้วตัดใจ
อันอันนี้
น้องไม่มีพื้นฐานเรื่องแกมีตัวไฟ
ว่า
ซอรัสกับซอรา
แต่ตรงนี้เป็นสปอร์
เอาอันนี้
อันนี้จะสอนปะ อันนี้จะสอนอะไร
ไม่อย่าพูดเลย
เออเออมันไม่ได้แยกเพศเหรอ
แยกแยก
แกมีทำให้ต้องแยก
มันแยกต้นปะใช่มันแยกต้นไอ้พวกเนี้ยมันจะแยกขึ้นมา
เนี่ยคนละแบบ
อย่างเนี้ยของผู้หญิง ก็คือ ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนของ gametophyte ใช่ป่ะแต่ว่าพอมันเขาเรียกว่าอะไรอะมา fertilize แล้วอะ ไอ้ตัว sporophyte มันจะกลายเป็นเหมือนติ่งแบบเล็กๆงอกมาตรงข้างล่างของตัวผู้หญิง แต่ว่า อย่างอันเนี้ยเห็นปะอันนี้คือ archegonia ของผู้หญิง แล้วทีนี้อันนี้คือ antheridiophore ของผู้ชาย
ไม่เป็น
คือของผู้หญิงอะมันจะเป็นห้อยลงมาใช่ป่ะ
อ่า
เห็นไหมห้อยห้อย
ก็คือของของผู้หญิงเอ่อตัวเมียมันจะเป็นลักษณะคล้ายซี่ล่มแต่ตัวผู้มันจะเป็น
เป็นพานขึ้นมาเป็นแบบ
อืมเป็น หงาย
หงายขึ้นมา
คอนโทรแล้วก็คอนโทร
ซึ่ง ลักลักษณะเนี้ยก็จะดูง่ายๆเลยแล้วกันก็คืออย่างเช่นอย่างเงี้ย คือทำไมตัวผู้ต้องลักษณะหงายอย่างนี้คือสังเกตได้ว่าเนี่ยแกมีตของตัวผู้มันจะอยู่ด้านบนใช่ไหม มันทำให้ง่ายต่อการที่ ตัวผู้เจอน้ำแล้วสามารถว่ายไปหาตัวเมียได้ นั่นแหละเหตุผล
เยี่ยม
เนี่ยเนี่ยก็คือโตไปเรื่อยๆจนที่จนมันกลายเป็นเซลล์ไข่แล้วมันก็มาเจอกับเพศผู้ตรงนี้อย่างที่พี่เป็นทำบอก ก็
สมองมันต้องแล่นเลย
แล้วนี่ที่บอกว่าพอเขาเรียกอะไรอ่ะ
สมองมันแล่นเลย
fertilize มาได้เป็นไซโกตแล้ว มันก็จะมางอกเป็นติ่งอยู่ที่ตัวเมียเลยคือถ้าเป็นแบบ มอสมันจะขึ้นมาใช่ป่ะเป็นต้นสปอโรไฟต์แต่เนี้ยคือเป็นแค่ติ่งเหมือนติ่งหมู ลงมา
ถ้าใส่ liverwort มันก็มีสองชนิด
ในข้างในก็เป็นแบบ ลูกๆเต็มเลย
มันก็จะมีแบบที่มันกลับหัวกับแบบที่กลับ
ก็เป็นคันลอนลิเวอร์เบิร์ดกับ
ก็แค่นี้ของเฮปาโตไฟตา
ลีฟี่ลิเวอร์เบิร์ด
มีอะไรอีกปะ
ก็แบบที่งงเลย
ก็คือตรงนี้คือของเรื่องเรื่องของพืช
เพราะว่าซอรัสกับซอรา
พืชที่ไม่อยู่ข้อข้อลำเลียงก็คือ
หรือว่าสำคัญเป็นคำศัพท์
ของ ของ hornwort อย่างเงี้ย
ของ
พูดเรื่องซอลากับซอลาหน่อย
hornwort ที่มันเป็นก้านชูขึ้นมาอย่างเงี้ย
พูด
โซลาคืออะไร
หลายอันเหมือนกันต้องบอก
อันเนี้ยคือ sporophyte
อ๋อฟูโรนาวกับ
มอสที่มันเป็นก้านชูออกมาอย่างนี้
เออพูดแบบรวมๆว่ามีหลายคำเหมือนกัน
อันนี้คือ sporophyte
โซลาโซลา
แต่ liverwort อะที่มันชูขึ้นมา
เดี๋ยวพูดให้ไหม
ไม่พูดพูด
ไอเนี้ย
หรือว่าได้หมดได้หมด
พูดก็ได้
มันคือส่วนประกอบของ
อ่า
gametophyte
แต่ว่าไม่
และ sporophyte จะอยู่ตรงนี้ นี่คือ sporophyte แต่ไอ้ร่มเนี้ยมันคือ gametophyte อันนี้คือจุดที่ต้องระวังไว้ให้ดีเพราะว่าเนี่ยคืออย่างแรกคือเราต้อง identify ให้ได้ว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะคือ moss หรือ liverwort ซึ่ง moss อ่ะมันก็จะเป็นโครงสร้างแบบ อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อพูดเรื่อง elator
อ่า
ส่วน hornwort ก็เป็น
เดี๋ยวพูดของ
เป็นคำอย่างนี้อยู่แล้ว
ของ
ส่วน liverwort ก็เป็นร่มเป็นร่ม
elator
Elator
คว่ำอย่างนี้ถ้าเป็นตัวเมียคือหงายอย่างนี้ถ้าเป็นตัวผู้
เป็นแบบอเมริกัน elator
อังกฤษอังกฤษ
นั่นแหละ
elator
เราก็จำให้ได้ว่า liverwort มันตัวประหลาดนั่นแหละ
elator โอเคครับ ต่อไปในในเฟิร์นเนี่ยที่เรารู้อยู่แล้วว่า sporangium หลาย ๆ อันนะมันรวมกันเขาเรียกว่า sorus ใช่ไหมไอ sorus เนี่ยถ้าเกิดเป็นเอกพจน์อะมันก็คือ sorus S O R U S แต่ถ้าเกิดมันเป็นพหูพจน์อะก็คือ sorus หลาย ๆ อันเนี่ยเขาก็เรียกเป็นพหูพจน์ว่า sori หรือว่าสะกดว่า S O R I คือเปลี่ยนจาก U S ที่ลงท้ายกลายเป็นลงท้ายด้วยตัว I แทน ก็คือเป็นหลักการของภาษาลาตินเนาะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะ เพราะสมมติเวลาไปเจอข้อสอบอะข้อสอบมันชี้แค่ตัวเดียวอะเราห้ามไปตอบ sori เราต้องตอบว่า sorus หรือถ้าข้อสอบมันชี้หลายตัว เราต้องตอบว่า sorus ไอ้ตอบว่า sori คือคนตรวจอะเขา strict กับเรื่องการสะกดคำการใช้คำมาก ฉะนั้นก็ใช้คำให้ถูก
อ่าแล้วก็อย่างพวกคำศัพท์พวกพหูพจน์กับเอกพจน์อ่ะอย่างเช่นถ้าสมมติเอกพจน์มันจะลงท้ายด้วย U S ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นพหูพจน์จะลงเป็นตัว I แทนอย่างเช่น nucleus อย่างเงี้ยเป็นเอกพจน์แต่ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์อ่ะก็จะกลายเป็น nuclei แล้วก็คำศัพท์อย่างเช่นแบบพวก sporangium แบบเนี้ยเป็นเอกพจน์ลงท้ายด้วย U M sporangium แต่ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์เนี่ยก็จะกลายเป็น sporangia G I A แทน
S O S O
พวกนี้ก็คือต้องท่องเอาไว้บ้าง แต่ถ้าเกิดเจอบ่อยๆ มันจะคุ้นเคยเองแบบ
ง่ายๆก็คือ
มันก็จะเดาถูกว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นอะไร
ภาษาละติน ภาษาละติน
โอเค
ตัวก็คือ
Elator
sorus หลายตัว
นั่งนั่ง
ภาษาละตินอะ ตัวหลัง
แต่ว่ามันต้อง
ที่ลงท้ายด้วย U S เปลี่ยนพหูพจน์ที่ใช้หลายตัวเปลี่ยน U S เป็น I
จะพูดไหม